แผนการเร่งรัดการดำเนินงานป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ระยะเร่ง 3 เดือน วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายน 2567 วันที่ 29 กรกฎาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา ถึง 23 นาฬิกา 50 นาที โดยการอำนวยการของ 1 นายเพทาย จรกระโทก นายอำเภอศรีบุญเรือง ผอ.สปปส.อำเภอศรีบุญเรือง 2 นายวุฒิพงษ์ มินนามะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากอก มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองตำบลนากอก ชุดพิทักษ์ตำบลนากอก นำโดยนายธวัชชัย วงแสน ปลัดอำเภอประจำตำบลนากอก พร้อมด้วยนายสุทัศน์ สุวรรณ กำนันตำบลนากอก นายสุภาพ ทองบ่อ ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 4 นายวรวุฒิ แสงวัน ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 11 นายสงกรานต์ อินทพล ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 19 นายจรินทร์ มูลศิลป์ ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 23 ตำบลนากอก ได้นำชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลนากอก บูรณาการกับชุดเคลื่อนที่เร็ว ชุดไม้งาม องค์การบริหารส่วนตำบลนากอก ลงพื้นที่รีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้เสพ ผู้ใช้สารเสพติด ผู้ค้า ภายใต้ยุทธการพิทักษ์นากอก เนื่องจากเวลา 15 นาฬิกา ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14 ว่า มีชายเมาและเผากระท่อมที่พักตัวเอง ชุดปฏิบัติการจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงตามข้อร้องเรียน ผลการปฏิบัติงาน ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองตำบลนากอก จับกุมตัวคนเมาได้หนึ่งรายดังนี้ 1. นายเมา นามสมมุติ อายุ 60 ปี ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลนากอก นำตัวส่งให้สภ.ศรีบุญเรือง สถานที่จับกุมในพื้นที่หมู่ที่ 14 ตำบลนากอก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู และเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีชายทำร้ายแม่ เนื่องจากขอเงินแม่ไม่ได้ ชุดปฏิบัติการจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงตามข้อร้องเรียน ผลการปฏิบัติงาน ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองตำบลนากอก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู จับกุมตัวผู้ต้องหาได้หนึ่งรายดังนี้ 1. นายเอ นามสมมุติ อายุ 29 ปี พร้อมด้วยของกลางยาเสพติด ยาบ้า จำนวน 7 เม็ด โดยกล่าวหาว่ามียาเสพติดให้โทษร้ายแรง ประเภทที่ 1 โดยการมีไว้ในความครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต เสพยาเสพติดให้โทษร้ายแรง ประเภทที่ 1 โดยผิดกฎหมาย ขับเสพ ตรวจยึดจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งคัน ตรวจยึดโทรศัพท์จำนวนหนึ่งเครื่อง
ถ้าเจอขับเสพ นี่ท่านกำนันมาเองเลย ท่านนายกมาเองเลย
ขอตรวจค้นห้องอีก
ตัวนี้อาละวาดเสียงรถเสียงดัง เขาเจ้าแจ้งไปทั้งนายกทั้งกำนัน
ผมก็บ่ได้ขี้ดูด้วยเหรอครับ
บ่ได้ขี้ดู มันรำคาญน่ะ
ผมก็บอก
เอา ขออนุญาตไปเอา
บอกสร้างนะครับ
ไปเบิ่งนำกัน เบิ่งมือกล้องก่อน
อ่ะ หมู่ 11 นะ ไม่ใช่ปีเข้าไป
เอามาละ
ครับ ครับ เข้าไปเลยครับ
แล้วตัวมายืนที่นี่มา
เข้าไปข้างใน
เขามายืนเบิ่งข้างในน่ะ มันเสียงกันเลย
ได้อยู่ตรงนี้นะ
เปิดไฟ ออกมา เปิดไฟนะ
ไป
มาเบิ่งมาเบิ่งครับ
เดี๋ยวเนี่ย
อ้าว
อ้าว หนึ่งเดี๋ยวมาชี้
มาเบิ่งมาเบิ่งกันมานี่ไม่ยังนี่ ไม่ยังนี่ นั่งลงนั่งลงนั่งลงตัวนั่งลง นั่งพี่นั่งพี่นั่งพี่ลงนั่งพี่ลงนั่งพี่
โดยชุดปฏิบัติการได้แจ้งปลัดประจำตำบลนากอกมาทำบันทึกจับกุมณห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนากอกสถานที่จับกุมในพื้นที่หมู่ที่ 23 ตำบลนากอกอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูโดยในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ชุดปฏิบัติการได้รับการสนับสนุนอาหารกาแฟขนมและน้ำดื่มจากนายวุฒิพงษ์ นินนามะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากอกตำบลนากอกอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
หน่วยพิทักษ์นากอกสู้ หน่วยพิทักษ์นากอกสู้ หน่วยพิทักษ์นากอกสู้